ในวันนั้นที่สบตาเมื่อโลกหยุดลงทันที ใจฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้ เมื่อลิขิตจากฟ้าให้เราได้เจอรักแรกพบที่ไม่มีเหตุผล ใจมันค้นเจอคำตอบของฉันคือเธอเท่านั้น ทุกอย่างที่ฝันจะทำให้ฉันเข้าใจ As you wish, I'll be yours forever. ตามใจปรารถนาแค่เธอเสมอ No need for words, I see it in your eyes. ให้ใจเราได้รักกันไปตลอดกาล The moment you walked my way, time stood still, it's you I crave. Feeling so strong, it won't go away. It's destiny calling, don't be afraid. Love at first sight, there's no reason, no rhyme. My heart found the answer, it's been searching to find. It's only you, my dream come true.
ฉัน ดีใจนะ ที่ได้เจอเธออีกครั้ง
You've shown me what love can you wish, I'll be yours forever.
หนึ่ง
ตามใจปรารถนาแค่เธอเสมอ No need for words, I see it in your eyes. ให้ใจเราได้รักกันไปตลอดกาลทุกสิ่งที่ขอเพียงเราได้รัก Promise me you'll never let go. ดังฟ้าที่ลิขิตดวงดาวนำทาง Together we'll let our love grow. Oh. As you wish under the stars above.
烤乳 黑猪，猪皮碎碎，少肥，
ตามใจปรารถนา
肉肉，哎呀，
เราและความรัก
有九种口味。一、中国 barbecue，二、American barbecue，哎呀，这个我喜欢。三、亚洲 barbecue，这个我也喜欢。还有最喜欢、最推荐的一家就是最正宗的口味，你必须点。还有的酸口味、甜口味都有。我推荐你心爱的，很特别，就是蘑菇口味。最后啦是上海口味。如果你现在点外卖的话，我会送酸菜和面包。
欢迎大家。
欢迎大家，欢迎大家，谢谢。มัวปะวะเนี่ย แหมเก่งนั่นเราเนี่ยทำเป็นพูดจีน มัวปะเนี่ย
นะ
มัวเปล่า
ไม่มั่ว
ก็คนมันเก่งอ่ะ โอ้เชื่อเอาชื่อเอาชื่อ
สุดยอดครับ
มูหันมูหัน
ค่ะ
ในวันที่ท้องฟ้าไม่สดใสแต่ยังมีเธออยู่เคียงข้างฉันทุกครั้งที่เรายิ้มและหัวเราะกันมันทำให้ทุกความเหนื่อยจางหาย
หืม ทำไมชีวิตฉันต้องวุ่นวายอะไรแบบนี้ด้วยนะ ฉันก็ไม่อยากคิดถึงเธอหรอกแฟรี่
ขอเพียงแค่มีเธอข้างกายตามใจปรารถนาให้เราชื่นบานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
แต่ทำไมต้อง ถึงเธออย่างเงี้ย
ทุกครั้งที่โลกไม่เป็นใจ แค่มีเธออยู่ใกล้ๆเหมือนฝันที่ได้เติมเต็มด้วยมิตร
รัก ไม่รัก
รักที่ไม่จางหาย
รัก ไม่รัก
ในวันที่ล้มลงและเสียใจมีเธอคอยปลอบโยนเสมอไปไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะแรงแค่ไหน
รัก ไม่ได้การละ แบบนี้ก็เหมือนฉันรักเขาอยู่นะสิ
เข้าใจทุกความฝันไม่ว่าฝันนั้นจะไกลเพียงใด
ไม่ได้
เธอเป็น
ฉันต้องเกลียดเขาสิ
ให้ฉันยิ้มออกมาจากหัว
ก็เขาอะเจอทีไรเจ้ากี้เจ้าการ <sighs> แต่พอไม่เห็นหน้าเขามันก็รู้สึกแปลกๆกันเนี่ย หรือว่าเราจำเป็นเหมือนเต่าพวกนี้ พอไม่อยู่ใกล้เขาอะ ก็วนเวียนกลับไปหาเขาตลอด
หากเส้นทางข้างหน้ายังยาวไกลเราจะก้าวไปด้วยความศรัทธา
แหม ทำเป็นเกลียดฉัน แต่ก็เล่นเกมดอกไม้อยู่เนี่ยนะ เธอนี่มันน่ารักจริงๆเลย แต่ถ้าฉันเป็นคนเด็ดเอง ฉันก็จะเลือกแต่คำว่ารักเลยแหละ รัก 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 รัก
โอ๊ยสวยจริงๆเลย
Thian เป็นอะไรหรือเปล่า ดูหน่อย
อืมไม่เป็นไร
ไม่ก็จะช่วยดูให้ไงว่าเป็นอะไรไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
อย่ามายุ่งอ่ะ
นะ ขึ้นมา เร็วๆขึ้นมาเร็ว มา
ขอบใจนะ
เหมือนกันนะเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าอย่าดื้อ
ใครกันแน่ที่ดื้อ
ข้อเท้าน่าจะพลิกไม่น่าเป็นอะไรมากเดี๋ยวพาไปส่งห้องพยาบาล
ขอบใจนะ
In a glance, the world stood still. A spark ignites, a heart to fill. Was it fate or just a dream? Your eyes light my guiding beam. Fingers trace the lines of destiny. Every step feels like it's meant to be. No more shadows, no disguise. Love begins where the soul collides. As you wish, my heart is yours to hold.
หยุดยิ้มได้แล้วเถียงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
A story written timeless and bold. First love's touch like a gentle breeze. Life unfolds just as you
ทำบ้า อะไรเนี่ย
ก็
please.
แค่หอมแก้มไง
Every path
เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นทำไง ล่ะ
leads back to you.
ทำไมล่ะ
A love so pure,
เมื่อคืนเราทำกันยิ่งกว่านี้
a dream come true.
บ้า หยุดพูดได้แล้ว
With each moment, the truth is clear. You're the wish I whisper near. Fingers trace the lines of destiny. Every step feels like it's meant to be. No more shadows, no disguise. Love begins where the soul collides.
บ้า
As you wish, my heart is yours to hold. A story written timeless and bold. First love's touch like a gentle breeze. Life unfolds just as you please. Stars above, they guide our way. The universe bends to what we say. With your love, I found my place. A perfect rhythm, a sweet embrace.
As you wish, this love will stay
อืม
forevermore.
กินเลยสิ กินเลยนะอืมอืม
Come what may.
โหเปิดง่ายมากเลยอะ
อืม
กี่เม็ดอะ
สอง
2 เม็ดนะ
อืม
มันไม่เกรงใจแล้วนะ
เอาเลย
อืมอุ้ย
อ่ะน้ำ
กลิ่นหอมขอบคุณมากนะจ๊ะ
อืม
<laughs> อื้อหือกินง่ายมากเลย
อืม
ทำไมต้นเนี่ยสงสัยวันนี้บอยปวดหลังทั้งวันแน่เลยอะ ขอบคุณมากนะ
อืม
อืม <laughs> น่ารักที่สุดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนวดให้หน่อยเอาให้มันหายเมื่อยเลยเร็ว
เอา อะไรนะ
เอออุ
ใช้ต่ออีก้อ่ะ
ยอุ้ยอุ้ยดีมากเลยจ้ะ
อืม
ดีมากเลยโอ้ยอืม
อืม
นิดนึงนิดนึงเออเออแรงไปแรงไปเออ
อ่า
เออ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
กลับด้วยดิ
จะตามมาทำไม
ก็ไม่ได้ตาม แค่จะกลับบ้านด้วยเฉย
บ้านอยู่คนละทางไม่ใช่หรอ
แล้วใครบอกจะกลับบ้านตัวเองล่ะ
ฮะ
มา
หยุดแฟรี่
อะไรกะ Thian
ฉันบอกให้เลิกยุ่งกับฉันสักที
แล้วฉันทำอะไรผิดอีกอะ Thian เมื่อคืนมันก็กำลังไปได้ดีไม่ใช่หรอ
ก็นั่นแหละปัญหา เธอทำไมทำตัวเหมือน ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนะทั้งที่เมื่อก่อนเน่ะเธอทำอะไรไว้เธอลืมไปแล้วเหรอ
แล้วจะให้ฉันทำไงอะให้ฉันหายไปเหมือนเมื่อก่อนไหมเพราะเธออยากให้เป็นอย่างนั้น เธอจะได้ไม่ต้องรู้สึกลำบากใจไง
ก็ใช่ไง ใช่เธอควรหนีไปเหมือนเมื่อก่อนเพราะเธอมันขี้ขลาด
เธออยากให้ฉันไปจริงๆเหรอ
ใช่ ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีก
เข้าใจแล้ว
สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอแม้หัวใจจะตาย ภาพเธอกับเขามันแทนใจ รอยยิ้มที่เคยให้ฉันวันนี้
Are you okay?
ไม่เลยวะ ไม่รู้ว่าทำไม Thian ต้องไล่เราขนาดนั้น
มีเรื่องไม่บอกความจริงกับอีกเหรอ บางทีโอกาสมันไม่ได้มีตลอดไปนะ
วันนี้ฉันจะพูดออกไป ความในใจที่ฉันเก็บไว้นานแสนนาน ทุกคำพูดที่ซ่อนในใจ
อย่าลืมจำให้ได้ทั้งหมดนะ
วันนี้จะเปิดเผยให้เธอรู้
พรุ่งนี้มี present
อืม กินน้ำเสร็จก็รีบกลับไปได้แหละ
ให้ฉันนั่งต่อสักพักไม่ได้เหรอ Thian จริงๆแล้ว ที่ฉันย้ายออกจากโรงเรียนกระทันหัน เพราะว่าครอบครัวฉันล้มละลาย เธอจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนฉันมีบ้านหลังใหญ่ มีคนขับรถรับส่ง ฉันก็เป็นเด็กคุณหนูคนนึง แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พ่อฉันติดหนี้ก้อนใหญ่ ที่บ้านฉันต้องขายทุกอย่าง เพื่อใช้หนี้ แล้วฉันก็ต้องย้ายไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด แบบไม่มีทางเลือก ฉันอยากจะบอกเธอนะ อยากจะบอกลาเธอดีๆ แต่ฉันก็ไม่กล้า ฉันเป็นขี้ขลาด ฉันไม่อยากให้เธอ มองฉันเปลี่ยนไป แต่การหนีอ่ะ มันไม่ช่วยอะไรเลย มันทำให้ฉันเสียเธอไป
แล้ว ทำไมเธอถึงไม่พยายามติดต่อฉัน เธอทิ้งฉันไว้แบบนั้นน่ะ
ที่สบตาเมื่อโลกหยุดลงทันที
ฉันไม่กล้าสู้หน้าเธอ
ใจฉันไม่เคยรู้สึกแบบ
ฉันไม่อยากให้เธอเห็นฉันในสภาพนั้นอะ
เมื่อลิขิต จากฟ้าให้เรา
ฉันรู้ว่าฉันผิด
รักแรกพบ
แต่ฉันขอโอกาสแก้ตัวได้ไหม
ที่ไม่มีเหตุผลใจมันค้นเจอคำตอบของฉันคือเธอเท่านั้น
ฉันจะมั่นใจได้ยังไง ว่าคราวเนี้ย
ทุกอย่าง
เธอจะไม่หนีฉันไปอีก
จะทำให้ฉันเข้าใจ As you wish, I'll be yours forever.
เธอยังไม่ต้อง เชื่อฉันตอนนี้ก็ได้ แต่ให้โอกาสฉันได้พิสูจน์
ตามใจปรารถนา
ฉันจะไม่ทำเธอเสียใจอีก
แค่เธอเสมอ
ฉันรักเธอมากนะ Thian
No need for words, I see it in your eyes.
ให้โอกาสฉันได้ ไหม
ให้ใจเราได้รักกันไป
ถ้างั้น พิสูจน์ให้ฉันเห็นสิ
ตลอดกาล The moment you walked my way, time stood still, it's you I crave. Feeling so strong, it won't go away. It's destiny calling, don't be afraid. Love at first sight, there's no reason Rhyme. My heart found the answer it's been searching to find. It's only you, my dream come true. You've shown me what love can you wish I'll be yours forever. ตามใจปรารถนาแค่เธอเสมอ No need for words, I see it in your eyes. ให้ใจเราได้รักกันไปตลอดกาลทุกสิ่งที่ขอเพียงเราได้รัก Promise me you'll never let go. ดังฟ้าที่ลิขิตดวงดาวนำทาง Together we'll let our love grow. Oh. As you wish under the stars above. ตามใจปรารถนาคือเราและความรัก Forever and always it's just you and me. ในนิรันดร์ไม่มีสิ้นสุด ตามใจปรารถนา